กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆ ที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องอาจารย์ได้มาพบมาพ้อกับพวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม มื้อนี้ก็มาออกหมายนะครับผมกับทีมงานนะครับผม
ขึ้นต้นไม้ ปลายต้นไม้ก็ยังขึ้นมาเลยเว้ย
ทีมงานสายลุยเฮานะครับผม
โอ้
สายลุยไม่คุยนาน
สำหรับอาจารย์ท่านแรกอาจารย์เจมส์นะครับผม
ผมมากับเจ้ายืมเช่าครับผม
อาจารย์เจมส์ก็มากับเจ้าไอ้หงส์ทองของผมแหละครับผม
เช่ามาครับ
ส่วนผมก็มากับเจ้าฟ้าใหม่นะครับ อาจารย์ท่านต่อไปกับอาจารย์เอ็ดสมแบะนะครับผม ที่เด็ดตัวไหนมามั้ง
นมย่านครับ นมย่าน นมย่าน
อาจารย์ท่านต่อไปกับอาจารย์โชคแหละครับ
อมตะคุงครับผม
โอ้ย นกราคา 40,000 นะครับ อมตะคุงนะครับ ถ้ามาเบิ่งลีลาด้วยกันนะว่าสิสู้หมานเจ้านมย่านได้บ่มื้อนี้อมตะ
เสียดายครับ บ่ได้เอาฟินแลนด์
นมย่านราคาเท่าไหร่ก็ 7,000
ราคา 7,000 ครับ
7,000 สิปะทะกับนกตัวละ 40,000 นะครับมื้อนี้ เดี๋ยวพี่น้องมาลุ้นนำกันนะครับ
เล่นเก่งไม่กลัว กลัวแต่หมานครับ
ท่านต่อไปกับคุณพ่อเดชนะครับผม ไผก็ที่เด็ด
ดาวรุ่ง
โอ้ เจ้าดาวรุ่งนะครับ ท่านสุดท้ายก็อาจารย์ไส้นะครับผม
ดาวรุ่งพุ่งแดง
เจ้ามากับเจ้าโลโก้ว่าซั่น จกออกจากนกแม่มื้อเช้านะครับ มื้อนี้เอามาต่อเลยว่าซั่น เพราะว่านกตัวรักเพิ่นหมาหย่ำนะครับผม
เก่งส่ำใดก็บ่รอดปากหมา
บอกแล้วแม่นบ่
บอกแล้ว ได้พ้อเบิดสุคนครับ ยังแต่บักฟินแลนด์มื้อนั้นเกือบตายแล้ว ก็บ่สวมแน่บักฟินแลนด์
โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวจังไปรอลุ้นนำกันนะครับผม ครับผมอาจารย์ แล้วผมจะใส่เจ้าฟ้าใหม่อยู่นี่นะครับ มาชมนกกันเลยนะครับ หมานบ่หมานเดี๋ยวรู้กัน อาจารย์ไส้เพิ่นว่ามีนกป่าเสียงน้อยๆ ตัวหนึ่งมันหวงอยู่นี่นะครับ เพิ่นให้คำแนะนำมา โอ้ย ตายเลย มันจะหมดบาด โอ้ย มองไม่ครับ มองไม่อาจารย์ หมดครับอยู่นี่ หมด หมด อาจารย์ขี่กระตึกไปแล้วนะครับผม ไปใส่นอกบัน เอาหนีบ่ เดี๋ยว เอาหนีเลยนะครับ แหงมาทางนี้มาพอเดินอยู่นี่พอดี เอาหนีเลย จวดๆ จักบาทวะ มื้อนี้บ่ได้เอากล้องตัวที่ตั้งอยู่กับนกมานำนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นอุบัติเหตุนะครับผม เลยบ่ได้ อันนี้ดอก มื้อนี้บ่ได้ตั้งกล้องกับนกนะครับ ก็จะบ่มีคลิปนกลงนกหยังให้เบิ่งดอกนะครับผมอาจารย์ ผมมีแต่คลิปธรรมดาจังซี่แหละครับ เดี๋ยวมารอชมนำกันเลยนะครับ ครับผม ใส่เจ้าฝาใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอชมนำกันนะครับผมอาจารย์ ฮะ โอ้ แหยง จะใส่แหยงหมาว่าซั่น เดี๋ยวหมากัดไปบางสองสามมื้อนะครับ นี่ครับ เจ้าฝาใหม่ ยังโอเคครับ เดี๋ยวจะหาหม่องหลบก่อนนะครับ ยังมารอลุ้นนำกันอีกทีนะครับผม ปลาลงเจ้าโลโก้ของอาจารย์สายนะครับผม นี่ครับ อยู่ต้นนี้ครับ เอ้า มาสองตัวบัด นี่นะครับ อยู่ต้นนี้นะครับ แต่คือบ่ได้ยินเสียงคู่ แล้วลงครับ เห็นลงเลย เดี๋ยวจะมารอลุ้นนำกันนะครับผม อาจารย์สายจะได้กำขาบ่มื้อนี้ แต่ว่าลงแล้วครับ หัวสั่นกีดีลงเลย ไปแล้วครับ อาจารย์สาย นี่ครับ โลโก้จัดนะครับผม มีเงาใหม่นะครับ โอ้ รถก็พอรถ เจ้าโลโก้กำขาเลยนะครับ เดี๋ยวจะมารอลุ้นอีกนะครับ มีนก ยังนกป่าอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตีตะไลมาสองตัวเมื่อกี้ มันจะเข้ามาหาฝาใหม่บ่ ครับผม อาจารย์เฮาก็เก็บเจ้าฝาใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ในช่วงรอทีมงานกำลังเก็บนกอยู่นะครับผม ก็นั่งเล่นรอเพิ่นนะครับ สำหรับคืนมันหมานนะครับผม อาจารย์ที่โทรมาหาผมเมื่อสองสามมื้อก่อนนี่ที่ผมบ่รับนะครับผม คือมันเฮ็ดบ่ทัน ตอนนี้มาเลยนะครับผม คืนพร้อมแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณอีกทีนะครับผม ที่อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกๆคนนะครับผม ที่สั่งคืนหรือว่าจะสั่งนกต่อนกฝึกเข้ามานะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม ถือว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผม สำหรับสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเฮานะครับผม ขอบคุณนะครับผม สำหรับผู้ที่สั่งคืน สั่งนกต่อนกฝึกไปเล่นนะครับผม มานะครับ งานคืน เร่เข้ามาครับ เร่เข้ามา ตอนนี้พวกที่เพิ่นสั่งมาหลายๆ เฮาก็ทยอยส่งไปเบิดแล้วนะครับผม อาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรกิ้งก้างกันและแก๊บกันเข้ามาได้นะครับผม ที่ 0968642636 นะครับผม สำหรับงานคืนนะครับ มาเลยนะครับผม นกต่อกันยังมีครับผม นกฝึกกันยังหลายนะครับ โทรกันเข้ามาได้นะครับผม อาจารย์สมแบเพิ่นก็มาฮอดแล้วนะครับผม
แห้วครับ แห้วครับ หลักนี้ครับ แห้วครับ
เหี่ยวคือเก่าคือเดิม ฟ้าไม้ก็เหี่ยวคือกันแหละครับ คู่ล่มไปอยู่หั่น ถึงคู่ไปนำ ทั้งนอนตากแดดไปนำนะครับ เจ้าฟ้าไม้ก็ดี อาจารย์ไส้ว่าปลดขึ้นทันแล้วบ่
นมย่านบ่เล่นเลยแหล้วครับ ถืกแดดครับ บ่โสมบ่หัวซานกป่าเลยครับ คันว่าได้แดดแล้วนะ
ปีกสีฟ้าไปแง่งเลยบ่
ว้าย สี่ข้าวเดียว นั่นมีแต่ดิ้นแล้วครับ หอบ
ใช้พวกนั้นไปทางใดเนี่ยวะ
ปูน
แต่ว่าเห็นนกตีตะไลอยู่ในกกอยู่ขาน่ะ
เออ มันไปหา
ไผใส่อยู่หั่น
จานเจม
บักไอ้
หงทองบ่
หงทอง สายเหี่ยวตัวนั้น
เริ่มตีตะไลเป็นตะลง
แต่นกป่าตีตะไล เห็นตีตะไลอยู่เลี้ยวไปแต่พี่ ลงหงทองนี่แม่ ปลดล็อกให้หงทองให้นี่แม่ หงทองก็เป็นนกผมแหละครับผม อาจารย์เจมส์เพิ่นบ่ได้เอานกเพิ่นมานะครับผม เพิ่นเลยมาเอาหงทองอยู่บ้านผมมาเล่นนะครับ เพิ่นว่าเบิ่งอ้าย เดี๋ยวผมสิปลดล็อกให้ เพิ่นว่า หงทองมาอยู่นำกันโดนเติบ ยังบ่ทันได้ปลดล็อกอยู่ ก็เล่นดีคัก เล่นนี่เล่นดีคัก เดี๋ยวจังถารอลุ้นนำกันนะครับผม อาจารย์ว่าพวกทีมงานเพิ่นเก็บลงมาแล้วเพิ่นจะมีไผหมานเนี่ยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์ไส้กดไปหนึ่งแต้มแล้วครับผม เจ้าโลโก้นะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งพวกนั้นอีก รูปไม้มือดีลักเมื่อกี้ได้ก็ได้แต้มเดียวแต่อาจารย์ไส้แหละครับผม ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดหมายที่สองแล้วนะครับ กำลังลงรถมานะครับ ฟังเสียงนกอยู่นะครับผม มีอยู่บ่ คันอยู่บ่ เจมส์
ก็ลมนี้ดิ
ไปจัดแม่อยู่
อันบ่ซื้อบอกสาวเลยดิ
เดี๋ยวรอลุ้นหมายที่สองนะครับผม ว่าจะหมานหรือบ่หมาน แก้ว นี่นกป่าเขารวมเจ้าฟ้าไม้นะครับผมอาจารย์ กำลังดึงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจังรอลุ้นนะครับผม ว่าจะได้กำขาบ่มื้อนี้ บ่คือนะครับผมอาจารย์ อยู่ข้างบนนะครับนกป่า เถียงไปเถียงมาเงียบไปซื่อๆนะครับ โอ้ เนี่ยนี่ก็มีพุ่น ตีตะไลมาแต่ทางพุ่นนะครับ มาเข้าห่วมเทิงหัวเนี่ย เถียงไปเถียงมา นกต่อคู่ใส่นกป่าเงียบมิดอิ่มซิม เสียงหน่อยๆก็กอกนะครับ มันก็จะเก็บนกแล้วครับผม นี่นะครับ เจ้าฟ้าไม้อยู่นี่ ทีมงานก็น่าจะบ่มีนกดอก คือแต่ละคนก็ยังทยอยเก็บนกกันไปหมดแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวไปรอชมนำพวกนั้นนะครับ พวกทีมงานว่าเขาหมานบ่นะครับ
อาจารย์มาแต่ไสครับผม มาแต่
ไม้นี่ก็จัดอีกแต้มหนึ่งนะครับ จัดโชคนะครับผม อมตะคุงจัดแล้วนะครับ โอ้ สมราคา 40,000 อยู่เลยเว้ย เฉลยเสียงอะไรนี่
เสียงเล็ก อารมณ์ดี
เสียงเล็กไปใหญ่บ่
เสียงเล็กไปเล็ก
คือใหญ่ คือใหญ่ไปหน่อย เสียงเล็กไปใหญ่ โอ้ แน่นอนเขานะครับ เจ้าอมตะคุงนะครับ
เดี๋ยวรอดูตอนเย็นๆครับ
เราก็จะย้ายหมายแล้วครับผม
บ่ค่อยมีเวลาครับ
โอ้ สองหลักสองแต้มนะครับผม สำหรับแต้มรวมของทีมงานนะครับผม อาจารย์สมแบะเป็นยังไงครับอาจารย์สมแบะ
ยังแห้วอยู่ครับ ยังหาความหมานไม่ได้เลยครับ
ฟ้าใหม่หันมีนกเขามาเทียม
มาอยู่บ่
คู่ใส่เงียบยิบยิบซิม
เขามานี่เลยบ่ ได้นี่บ่
โอเคครับผม เดี๋ยวย้ายหมายนะครับผม แล้วก็เดินทางมาฮอดเขตอำเภอกันทรารเลิฟแล้วนะครับผม จะมาแวะกินข้าวอยู่เถียงข้างทางเพิ่นนะครับ อำเภอกันทราเลิฟ มากินข้าวนำกันครับผมอาจารย์ เช็คไม้บ่
ตัด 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 เดี๋ยวจังมา
ตัด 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 เดี๋ยวเอานกไปใส่ก่อน เฮาก็จักย่างมากินข้าว
จังกินข้าวเบิ่งนกนำบ่
นกคนเนี้ย แถวอยู่หลังรถ
โลโก้อะ นมย่านแล้วนี่ เสียงเนี่ยนี่
จะเฝ้าขัน สิบ่ได้กินข้าว ฟ้ามันจะไปใส่ขา เห็นฟ้ามันจะ
ฟ้าไหม้เหี่ยวไปเลยมื้อนี้ฟ้าไหม้
บัดนี้ บัดนี้ บัดนี้เห็น
ฟ้าไหม้
เห็นนกตีตะไลมองใดแล้ว เดี๋ยวฟ้าวกินอิ่มพอย่างบ่
นี่ถุงปิ้งไก่เหรอใช่ เฮ้ย เฮ้ย
หมกหน่อไม้
ไปเลยนกยังมาหากินเขานี่มึงรู้ปะ บอกไปนกนี่
บ่ได้นกไป ไปใส่มันบ่
เออ พวกบ่ได้นกไปใส่ตัว พวกได้นกก็นั่งกินชาตัว ห้องสอบเนาะ
เอาสั่นบ่ ทำได้บ่ เอาสั่นสิ
มา มากินข้าวครับผมอาจารย์ ทุกคนทุกคนนะครับเนาะ
มา
หิวข้าวจนตาเหลืองหมดแล้ว
หิวข้าวจนตาจีกตาเหลือง
กินข้าวครับผม เดี๋ยวกินข้าวแล้ว บอกหมายใส่นกแถวนี้บ้างบ่ครับ มันฟุกนะครับ
มันบ่
บ่ มันฟุก สำหรับลักนี่กินข้าวแล้วก็ไปใส่นะครับผม โลโก้จัดมาอีกแต้มหนึ่งนะครับ
อีหลีเลยบักนั่นละ
สองแต้มเนาะ
ที่มานี่นะ
โหดแท้ เสียงหน่อย มีแต่นกเสียงหน่อยได้ดอนนี่
เออ เสียงหน่อยกัน
เออ
อู้ นู่นมาเลย
ตีตะไลมาใส่บักฟ้าไม้ ฟ้าไม้ทังเอาดากเพิ่งไปเลยตัวหนึ่ง
เอาตะแลกเห็นถากอยู่นี่
มาไว้เก็บไว้ มาตนหัวซักกินเลย
โหดแท้วะ
นี่ของเฮาใส่อยู่ในป่าปาม
ตัวให้หมู่ใส่แถวนี้เพิ่นย่างไป
เออ ตัวเฮามาใส่หม่องอันนกบ่สู้เว้ย เพิ่นไปใส่เอาหม่องนกมันป่าสู้เนาะ ไปย้ายหมายครับผมอาจารย์ รุ่นๆ ลักต่อไป มาจอดหมายนี่เห็นนกป่าตีตะไลขึ้นอยู่นี่นะครับผม พากันหุ่มมาทางเดียวกันเบิดเลยบัดนี้ เอาเบิ่ง หาทหารเสือ เดี๋ยวมันเสียงกันวันบวกอึ่งมึงครับลักนี่ สมแบแล่นก่อนหมู่เลย เห็นนกป่าตีตะไลสมแบ อ่ะ โอ้ ไปใส่ไก่นกเก่งเขาไปเลยเว้ย เดี๋ยวนำไปเก็บ นำไปเก็บบักราคา 40,000 ก่อนนะครับ เอาเบิ่ง เดี๋ยวจังรอลุ้นกันนะครับผม
ยืมคุณกิ่งนะที่สิขึ้นใส่เครื่องพี่
<laughs> ใส่กิ่งทั้งปลายพุ่นเลยวะ ลักนี่ผมเอาเจ้าหงส์ทองมานะครับ แต่เจียมมาฝาไม้ไปนะครับ เดี๋ยวจังรอลุ้นกันนะครับผม สำหรับลักนี่ ปลาลงอมตะคุ้งครับผม ติดแล้วบ่
ยังบ่ทันยาง
อู้ นี่ครับ
ตีนกแล้วบ่
บ่มีคลื่นบ่ทางนี้ เออ ไปหาคลื่น โอ้ เสียงก็คือนกป่า เสียงพ่อกอก
โดนถืก
คือบ่ถืก เป็นอะไรมันคือบ่ถืก เรียบร้อยครับผม อมตะคุงจัดอีกแล้วครับ <laughs> อมตะคุงจัดเลยครับผม เดี๋ยวไปชมมึงนะครับ <coughs> ดิ้นบุบบุบ อย่าจื้อ สมราคานะครับผม นกค่าโต 40,000 นะครับ นกป่าบินเข้ามารวมประมาณนาทีหนึ่งร่วงเลยนะครับ ดูว่านกต่อจานโชคนะครับผม พุ่นเลย แต้มสองเนาะ
แต้มสอง
อมตะคุงจัดสองแต้มแล้วนะครับผม ส่วนเจ้าหงส์ทองก็เหี่ยวตามเดิมนะครับ โอ้ กากะหลายนะครับ หงส์ทองขันแหน่เมียบไปนำแหน่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับผม หมานอีกแล้ว อาจารย์สายจัดอีกแล้วครับผม เจ้าโลโก้กดไปสามแต้มนะครับ มันก็เกินแล้วนะ นกป่ามาแบบล่องหนนะครับ แบบบ่ได้ยินเสียงเหียกเสียงคู่เลย ลงเอาเลย มือไปโหดว่านกลงนะครับ
ว่าแต่นกเจ้าของถืกบ่วงมันบินขึ้นได้บ่คั่นนะ
โอ้ นกหมานกันแนวนี้แล้ว คักหลาย สิมาดึกยังทางพี่ ปั๊บ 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 ได้อยู่แต่สองคนนี่เว้ย โอ้ย <laughs> มื้อหน้าบ่ให้มานำเลยแบบนี้ พุ้นนะ เฮ็ดกากสากอยู่พุ้น นกข่อยเหียกอยู่ ถึงว่าสามขวบมันคือบ่ลงหาถูกนะ กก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  เงียบเลยบัดนี้ โอ้ พอดี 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 ตีตะไลยำกันอยู่โซก นี่กกว่านี่ นี่ตีตะไลยำกันอยู่ต้นนี้นะนี่ กกว่านี่
เดี๋ยวไม่ใช่ต้นนี้นะ มันตีได้บ่
ใช่อยู่
อยู่ไส
มันอยู่หั่นบ่
ไปเฮ็ดแม่โซก ไปจัดอยู่เมืองเถอะ สิไปถ่ายอยู่รถ นกเขามันบ่ฮ้อง ครับผม
อะไรมันเข้าบ่วงนะ
บ่ได้ใส่อีกลักหนึ่งบ่ได้ใส่นะครับผม เราจะเดินทางกลับเลยนะครับ ผมจะกลับไปทำงานนะครับ เฉลยรวมกับ 5 แต้มนะครับผม อมตะกรุง 2 แต้ม เจ้าโลโก้ 3 แต้มนะครับผม นมยานแห้วนะครับผม ฟ้าใหม่แห้วนะครับผม
ดาวรุ่งแห้ว
หงส์ทองแห้ว ดาวรุ่งแห้วนะครับ มีแต่แห้วกับแห้วและแห้วนะครับ ดับเบิลแห้วนะครับ
ชินแล้วครับ คำนี้ครับ
เบิ่งพูนหมานยังปลดขึ้นทันแล้วอยู่ ปลดเอากันโลด พวกได้นกนะ พวกบ่ได้นกบ่มีการปลดซอยเลยเฮา
เอาไปเสียบ เออ คนหมานไปเสียบไง
คักหลายนะครับผม
ไปตัว
โอ้
พันใส่ไหม
เจ้าหงส์ทองก็บ่เล่นนะครับ ลักนี่เพราะถ่ายขนอย่างหนักนะครับ เดี๋ยวกลับมื้อนี้เฮาจะเอาเข้าผสมนะครับ ก็ว่าขนถ่ายสุดแล้วเฮาจั่งสิเอาออกมาใหม่นะครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำหน่อยนะครับผม สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม ก็บ่มีคลิปถิ่มท้ายนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ตั้งกล้อง กล้องตัวที่ตั้งถ่ายนกนั่น มันฮ้างนะครับผม ใส่ตากฝนมื้อนั้น โทรศัพท์เครื่องนั้นเน่าเหม็นพึงๆเลยนะครับ น้ำท่วมมัน โอเคครับผมพี่น้องอาจารย์ ก็สิบ่ได้เว้าหลายอย่าห่างแล้วนะครับผม
บ่น่าตาเลย
สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับผม ไป ณ โอกาสนี้นะครับผม
อย่าสั่นแม่เว้ย
ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม อาจารย์ทุกๆคนนะครับผม
สั่นคือพ่อใหญ่เดช
อาจารย์สมแบกันพุ้นละ คือเก่าคือเดิมนะครับ แห้ว บ๊ายบายครับผม คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่นะครับผม จ้า